สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ ก็พบกับพวกเราเช่นเคยกับ IT Hot Topic ฮะวันนี้เรามีพิธีกรใหม่ฮะเป็นน้อง
เทคสองก็ยังล้อกันอยู่เหมือนเดิม
อืม
ที่มาจากโรงเรียนอนุบาลกุ๊กไก่
ครับผม
นะฮะดูจากทรงผมแล้ว
สวัสดีครับ ผมชื่อเทวกิจนะครับครับ
เฮ้ยเทวกิจนั่นชื่อผม
เอาเหรอ
ไม่ใช่ คุณชื่อทันตะวันใช่ไหม
ไม่ใช่
แทงทวาร
แทงทวารผมชื่อแทงทวารทวาร
แทง อิงแทงทวารนะครับอ๋อแล้วน้องน้องไม่ทราบว่าน้องเรียนที่ไหนมาครับ
ผมชื่อแทงทวาร
แล้วก็ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ <laughs> ผมไม่ได้เลย ดูจากทรงผมแล้วนะไม่น่าเกิน
เอ้ยได้นะ
ดูจากทรงผมแล้วไม่น่าเกินป.3นะฮะ เออว่ะ
น้าโจอนุบาลสามที่ไหนมา
<laughs> โอเค
ต้องตีแล้วแหละ
ต้องโดนแล้วทีแล้วล่ะ
ต้องโดนแล้วแหละ
โอเค วันนี้เราก็มีเรื่องที่จะมาพูดกันเป็นเรื่องฮิต
ครับ
ที่ทุกคน
อยากได้อยากโดน
อยากได้อยากโดนอยากเป็นเจ้าของ
ถามก่อนเลยว่า โดนยังโดนยัง
ไม่โดนไม่มีอ่ะ
แล้วส่งเอาคอมอะไรมาให้ลง Windows เมื่อกี้
มันแค่เออนิดนึงไม่ได้โดนแบบอย่างนั้น
เออ
ยังเข้า Windows ไม่ได้เลยไม่ใช่เขาอ้างอะไรนี่
เมื่อกี้มาถึงเอ้ยตามลงด้วยหน่อยเนี่ย
โอเค เรื่องที่ว่านั่นก็คือ malware
อืม
ที่มันกำลังฮิตกันอยู่ช่วงนี้ก็คือไอตัวเขาเรียกว่า ransomware ใช่ไหม
เป็นกระแสกันอยู่
ที่เป็นกระแสหนักๆกันเลยช่วงนี้มันคืออะไร
โอ้ที่ออกข่าวทุกช่องเลย
ใช่
อืม
เอางี้เน็ตใครไม่รู้เรื่องคอมเล่น
ใช่ใช่
Facebook คุณรู้แล้วมันคืออะไรมีข่าวแชร์กันแบบใหญ่โตมโหฬาร
อืม
ถูกต้อง
เลยนะฮะ ก็มาว่าเรื่องพื้นฐาน ransomware ก่อนนะครับภาษาอังกฤษ basic ransom ก็คือค่าไถ่
ค่าไทย
ค่าไถ่นะครับไม่ใช่ค่าถ่ายนะฮะเมื่อกี้ผิดไปแล้วรอบ
อืม
<laughs>
นึงนะฮะ
<laughs> คาถา
ค่าไถ่นะครับก็คือแบบ
ไถ่เธอคืนมา
ไถ่เธอขึ้นมาอย่างนั้นแหละส่วน
อ่า
ware ก็คือพวกซอฟต์แวร์ที่เข้ามาป่วนเครื่องคุณอ่ะก็คือ
อ่า
อืม
ไฟเรียกค่าไถ่อ่ะเรียกง่ายๆเรียกค่าไถ่ของคุณอ่ะ
อ่า อืม
มันทำงานยังไงนะครับก็คือถ้าคุณโดน
เอางี้ก่อนถ้าเราอยากรู้ว่าเราโดนอ่ะเป็นยังไง
ไม่ต้องถามว่าอยากรู้เลยฮะถ้าคุณโดน
ไม่ต้องถามไม่ดูขึ้นแน่นอน
คือ
คุณรู้
รู้แน่
ชัดเลย
แน่นอน
คือไอ้ตัวนี้นี่เราชัดเลย
รู้แน่นอน
อืม
จะมีคนมาเปลี่ยนวอลเปเปอร์ให้เรา
นะฮะ
อืม
แน่นอนนะครับ
แล้วก็มีระเบิดถอยหลังนะถอยหลังใช่ไหม
โดนแล้วนี่หว่าทำเป็นเนียนทำเป็นเนียน
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วมาเป็นเนียน
โอ้ยรู้ลีเลยแหละไม่มีอ่ะเดี๋ยวถ้าผมโดนผมก็เปิดเครื่องแชร์ไว้ในนี้แหละ
ทำเป็นเนียน ผมปิดแล้วปิดรอหมดแล้ว
เหรอ
ก็มาว่านก่อนนะครับมาแวะทั่วไปจุดประสงค์การเข้าเครื่องคุณอาจจะมีการขโมยไฟล์การดัก
ถูกต้อง
อืม
รหัสการดูบัตรเครดิต
อ่า อ่า
ครับ
แต่ว่า ransomware เนี่ย
อันนี้เลย
มันค่าไถ่นะครับมันไม่ได้มีจุดประสงค์ในการทำอย่างนั้นถึงแม้ว่าการเข้ามาในเครื่องคุณอาจจะวิธีคล้ายๆกันอะไรก็ตามนะ
ค่าไถ่เลย
เอ้ยจะจาม
ทำไมเสียงจามน่ารักจังเฮ้ย
นี่คุณติดไวรัสป่ะเนี่ยคุณติดมา
ติด
ติด
แวร์ในร่างกาย
ransomware แล้ว
ransomware
แล้วป่ะเนี่ย
ใช่ใช่
ติดตอน ransomware อยู่
ผมว่าไม่ work
เปิดโปรโตคอลให้อะไรไปอยู่บ้างอ่ะ
เปิด SMB อยู่ตอนนี้ ก็ ransomware นะครับมันจะไม่เข้ามาขโมยของคุณนะครับแต่มันเข้ามาก็คือเรียกง่ายๆมันเข้ามาในบ้านคุณอะเสร็จแล้วมันล็อกบ้านคุณอะ
อ่ะ เออแล้วตัวมันก็ออกไม่ได้ด้วย
แล้วคุณก็ต้อง ไม่มันออกมาแล้วมันใส่กุญแจจากข้าง
อ๋อมันออก
อืม
นอกอ่ะมันเดินมาที่ประตูรั้วบ้านคุณมันใส่กุญแจกึ๊บแล้วมันก็เก็บกุญแจไว้
อ๋อ
อืม
อ่า
เสร็จแล้วมันก็เขียนเบอร์ไว้หน้าบ้าน ถ้าอยากจะเข้าบ้านมาเอาของในบ้านคุณคืน คุณโทรมาที่เบอร์นี้แล้วโอนตังมาที่บัญชีนี้
โอ้โหมันขนาดนั้นเลยเดี๋ยวนี้มันหากินกันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
อย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลย เฮ้ยจริงๆถ้าเขาต้องมีความรู้พอสมควรนะกว่าที่เขาจะทำอย่างนี้ได้
จริงๆทำไมเราไม่ทำอย่างนั้นบ้างอะ
ถูกต้อง
เราไม่ใช่คนเลวนะฮะ
อ๋อ
เราเป็นคนดี
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
คือพยายามฉกตัวเองก็มีนะ
มันผิดศีลธรรม
เดี๋ยวเราค่อยคุยกันรอบๆนอกที
ผิดศีลธรรม
เออจริงๆอืม
เราไม่เดี๋ยวคนอื่นเขารู้กันนะ ก็
อ่ะ
โดนจับไปวะเนี่ยเขายิ่งหาตัวคนทำอยู่พูดอะไรเนี่ยพี่ฮะ
<laughs> ตั้งชื่ออะไรดีกว่าช่วยคิดชื่อมาดีกว่าเราทำชื่ออะไรดี ransomware
อ่ะมาว่ากันก่อนตอนนี้มันชื่อเรื่องชื่ออะไรนะ
WannaCrypt
WannaCry กับ WannaCrypt อะไรนะ crypt ก็คือแบบการเข้ารหัสไง
อืม อืม
ส่วนเขามาเล่นคำแบบเป็น
เออเออ
cry ก็คือใครโดนไปนี่อยากร้องไห้อ่ะ
คือฉันต้องการคลิป
ถูกต้อง
อยากจะคลิป
ฉันต้องการคลิป
เขียนจะคลิปทำยังไง
ต้องการคลิปนะฮะ
สบายเลยไปสุนัข
สุนัขไม่ใช่สุนัขฮะ แล้วก็มี WannaCry ก็คือใครโดนนะอยากร้องไห้
อ่า
อ่ะ
ร้องไห้แน่โดนนะแน่นอนนะครับอันนี้คือเรียกง่ายๆว่าเข้ามาอธิบายก่อนขึ้นมาเป็นหน้าจอแดงๆหลายคนน่าจะ
อืม
อ่ะ
เห็นกันอยู่แล้วนะครับก็บอกว่า มีภาษาไทยด้วยนะ
เออมีคนแก้เป็นภาษาไทยแล้วป่ะ
ไม่ไอ
ผมว่า
มันต้องการจะเจาะ
มันจะเป็นแฮกเกอร์เมืองไทยเปล่าแล้วก็แบบว่า
มันมีทุกภาษาเลย
ผมว่ามันเป็นไอ้นี่ไงมันเป็นเครือข่ายที่แบบ
อ๋อ
เป็นแฟรนไชส์ <laughs> เออ
เป็นแฟรนไชส์ไม่ได้มันอาจจะเป็นแฟรนไชส์นะคุณไม่รู้อะไร
ใช่หลังๆนี่มันมีขึ้นมามันมีทุกภาษาจริง
คือแล้วเป็น มันเป็นภาษาไทยถ้าอ่านรู้เรื่องป่ะหรือมันใช้
ๆรู้เรื่องครับรู้เรื่องฮะแบบพอรู้เรื่องอ่ะ
Google Translate
ก็อาจจะไม่ได้เป็นทางการมากแต่ก็รู้เรื่องอ่ะ
ผมว่าเป็นแฟรนไชส์ มีคนซื้อเข้ามา
มันเป็นแฟรนไชส์เชื่อเลย
แน่นอนมันเหมือนคล้ายๆพวก Krispy Kreme นะพวกเนี้ย
มันมีทุกภาษาเลยนะบนโลกอ่ะคือเข้ามาอ่ะมาว่าเรื่องภาษาไทยอย่างไรมันก็จะบอก
คือ
อืม
คุณว่า
เขารู้ว่าคนที่โดนอยู่ตรงเนี้ยเป็นคนไทย
ไม่ใช่มันขึ้นมามีให้เลือกหลายภาษา มัน
โอ้โห
คือคุณแปลไม่ออก
เลือกภาษากลางๆก่อน มันก็คุณก็ติ๊กก็เลยเลือกภาษาอังกฤษภาษาไทยภาษาอะไร
สุดยอดมันทำขนาดนี้มันลงทุนมากเลยนะ
ถ้าคุณอ่านไม่ออกคุณจะแปลภาษาไทยมันจะบอกว่าไฟล์คุณถูกเข้ารหัสแล้วคุณมีเวลากี่วันวันแรกคุณโดน300เหรียญแล้วก็ถ้าไม่จ่ายวันแรกวันที่2คุณโดน400เหรียญวันที่เท่าไหร่บลาบลา
ถ้าคุณอยากได้คืนนะ มีต่อรองได้ไหมต่อรองแบบ
คุณ มันไม่คุยกับคุณหรอกฮะ
อ๋อไม่คุยด้วย
มันไม่คุยครับ
พวกนี้ไม่คุย
เฮ้ยเป็นคนแบบนี้วะ
มันแค่มีตัวเขาดาวนับถอยหลังอยู่ฝั่งซ้ายเสร็จแล้ว
เออเหมือนระเบิด
อืม
ด้านล่างก็จะเป็นลิงก์บิตคอยน์
เวลา
พูดเหมือนโดนแล้วเลย
นี่ไงเมื่อกี้เห็นเครื่องพี่เขาไง
อ๋อ
เป็นลิงก์บิตคอยน์อันนี้โดน600เหรียญละ เป็นลิงก์บิตคอยน์อยู่
เอาคอมกูไปเลย
เป็นแพงกว่าคอมอีกชิบหายแล้ว
เอาโน้ตบุ๊กโง่ๆไปเลยแหละ
โอ้ยโดนบางที300 400เหรียญนี่แพงกว่าคอมอีกนะ
ก็จริงนะ
ก็มีลิงก์บิตคอยน์อยู่ข้างล่างนะบิตคอยน์คืออะไรก็คือสกุลเงินออนไลน์ที่ไม่สามารถตามตัวได้
เออ เออ
อืม
นะครับตรงนี้ก็คือ
สุดยอดเลยนะ
สมัยก่อนก็เรียกง่ายๆว่าก็มี
เมื่อก่อนอิงซื้อยาเสพติดใช้บิตคอยน์ตลอด
ไอ้บิตคอยน์เนี่ย
ดีดี
อืม
มันสามารถโอนถ่ายได้โดยที่ไม่รู้เลยว่าไอ้คน
ที่มาที่ไปมาจากไหน
ที่มาที่ไปมาจากไหนใช่เลยนะครับ
สุดยอด
ก็เพราะฉะนั้นการเอาไปทำประโยชน์ได้ด้วยนะฮะแต่ว่าก็ให้โทษอย่างนี้แหละไอ้พวกซื้อแบบ
ใช่
assassin บนเน็ตอะไรเงี้ยแบบสั่งเก็บคนอะไรเงี้ยมันมีบริการสั่งเก็บคนด้วยมาก่อนผ่านในพวกเว็บแปลกๆไอ้พวก
อ่า อืม
deep web อะไรเงี้ย
ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะ
ยังมีอยู่แต่เพียง
อืม
เสียเรื่องบิตคอยนะ
แค่เราอาจจะ
แต่ว่ามันเปลี่ยนชื่อไอ้พวก
เปลี่ยนชื่อเว็บหมดอ่ะ
ดักเว็บไปใช่
ก็คือเรียกง่ายๆมันมีทุกอย่างแหละที่คิดได้อ่ะแต่ว่าเราอาจจะไม่รู้เพราะเราไม่ใช่คนใน
อืม
มันก็เป็นเงินตัวหนึ่งที่อยู่ในออนไลน์อ่ะ
ใช่ แล้วคือพวกเนี้ย
ใช่
ไว้ซื้อของอะไรก็ได้
สมมุติผมจะจ้างพี่สังหารนายบีอะไรอย่างงี้
อืม
พี่กับผมไม่รู้จักกัน ผมจ่ายพี่เป็นบิตคอยน์พี่ก็ไม่รู้ว่าคนว่าจ้างคือใคร
อืม
ผมก็ไม่รู้ว่าพี่คือใคร
อ้าวแล้วถ้าสมมุติเราผมเป็น มือปืนโอนมาปุ๊บผมไม่ทำก็เช็คไม่ได้อีกอ่ะ
มันอาจจะต้องมีการมัดจำแล้วนี่ผมไม่รู้ไงว่ามันคืออะไรไงแต่คือมันก็ต้องดีลกันไว้
เออ
คุณเป็นพงศิษฐ์เหรอ
ครึ่งหนึ่ง
เออใช่
อืม
ฝากตัวรับใช้หน่อย
โอ้ยอ่ะต่อต่อต่อไปก่อนไปก่อน
มา ก็นี่แหละก็คือเขาใช้ไอการถ่ายแบบบิตคอยน์นี่แหละซึ่งบิตคอยน์บอกตรงมันก็เป็นอีกสกุลเงินที่
อืม
ไม่มีความแน่นอนเลยนะครับอย่างสกุลเงินจริงๆของประเทศเราก็ยังสามารถแบบ
ครับ
เออทองไปวาง
ยังไง มีทองไปวางมีอะไรนู้นมีแบบวาง
อืม
อันนี้มันไม่มีที่มาที่ไปแล้วก็ไม่
แบ็คไว้อะ มันไม่มีอ่ะคุณใช้คอมพิวเตอร์ที่บ้านขุดกันยังได้เลย
อืม
อ๋อ
แต่ก็มีราคาผันผวนค่อนข้างสูงตอนช่วงแรกโดดขึ้นไป 1,200 ดอลลาร์เดี๋ยวก็ลงมา400 ดอลลาร์ตอนนี้ก็ขึ้นมา1,000
อืม
กว่าดอลลาร์อีกแล้ว
พันกว่าดอลลาร์
ใช่ครับเยอะมากครับ
ก็บิตคอยหนึ่งก็หลายหมื่นอ่ะ
300 เหรียญแล้วที่เขาเรียก300เหรียญคืออะไร
ก็คือคุณก็ต้องไปเอา
ไป
เป็นไปแปลง300เหรียญเนี่ยเป็นจำนวนกี่บิตคอยน์ก็ว่ากันแล้วคุณก็เอาบิต
ไป converter เอาเอง
ใช่มันมีบริการแบงก์บิตคอย้
โอ
อืม
น์อยู่
ยสุดยอดเลยว่ะ
แล้วคุณก็สามารถเอาไอ้ตรงเนี้ยเข้าไปหา
หาเขาเอาไปไถ่คืน
ให้เขา ก็ไม่รู้ว่าคุณเป็นใครคุณก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร
อืม
แล้วอย่างนี้ถ้าเราโดนรอบนึงแล้วเราไปไถ่คืนมาแล้วเราจะโดนรอบไหม
ก็เป็นไปได้นะก็เป็นไปได้นะถ้าคุณยัง
ก็มีสิทธิ์โดนอีก ใช่อย่างตัวเก่าที่คนอื่นเขาโดนกันเนี่ยก็คือโดนไปเสร็จแล้วนะจ่ายเงินแล้วด้วยนะในเคสของผมพวกไทยพวกแอดมินพวกเนี้ยนะ
อืม
คือจ่ายเงินแล้ว แล้วก็ได้รหัสมาแล้วปลดล็อกแล้วเรียบร้อย
มาอีกรอบหนึ่ง
แล้วทีนี้ restart เครื่องอีกทีหนึ่งปุ๊บโดนอีกทีหนึ่งอีก ก็ต้องจ่ายอีก
โอ้โห จะไม่ไปจ่ายมาเลยดีกว่านะ
แล้วทำไงวะเนี่ย
คือ ฮะ ก็ทำไงก็ต้องจ่ายอีกรอบหนึ่งนะ
อืม ก็เรียกง่ายๆนะ
ไม่มี
ไม่โดนดีที่สุด
อืม
แม่งไม่มีศีลธรรม
มันไม่มีฮีเลีย
มันชั่ว
เออไม่มีหีดิเลยอ่ะ
ก็มาว่าก่อนว่าไอ้พื้นฐานของไอ้
แม่เป็นโอปติกะไอ้ห่า
WannaCry หรือ WannaCrypt อะไรเนี่ยมันคือ
อ่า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 
อ่า
อะไรนะฮะก็ช่วงประมาณไหนนะที่มันมี exploit โผล่มา
มันของผมได้มาตอนเดือนสอง
อืม
เดือนสองอ่ะตัวจะมี exploit ตัวนี้โผล่มาแล้วนะครับก็หลุดจาก NSA มานะฮะเป็นชื่อว่า Eternal Blue
อืม
นะอืม
ซึ่ง exploit เวนเนี่ยมันก็ NSA มาว่าก่อนคืออะไรมันก็คือองค์กรหนึ่งของอเมริกา
ใช่ ครับ
ที่เขาเอาไว้แบบสอด
ส่อง
ครับ
ส่องก็คือเรียกง่ายๆคุณทำอะไรอยู่
คือเข้ามาเจาะเครื่องคุณได้อ่ะรู้หมดอ่ะ
อืม
รัฐบาลอเมริกาสามารถดูว่าคุณทำอะไรอย่างถูกกฎหมายเขามีสิทธิ์เข้ามาในเครื่องคุณ
ใช่
แล้วเรารู้ไหม
มันไม่ถูกกฎหมายหรอก
เรารู้ป่ะ
แต่มันก็ใช้ช่องโหว่กฎหมาย
เรารู้ป่ะถ้าสมมติเขาเข้ามา
เออ
เราไม่รู้ครับไม่รู้
แล้วเรารู้ป่ะ
ไม่รู้มันไม่มีทางรู้หรอก
ครับ
โอ้โห
ก็คือ exploit เนี่ยมันหลุดออกมา
อืม
โดยใครสักคนแล้วนี้เราก็ไม่สามารถฟันธงได้
อ๋อแล้วก็มีคนเอาไปดัดแปลง
แล้วมันก็มีไอ้พวกชั่วๆเอา
ครับ
exploit เนี่ยที่มันหลุดออกมาเอาไป
เออ
เอาไป
แก้ไข
ใช่ทำโปรแกรมคือทำ programming ขึ้นมาเขามันจะมีพอเขารู้ช่องโหว่ปั๊บเขาไป
สุดยอดเลยแม่งหัวใสมากนะ
programming เขียนและซอฟต์แวร์ตัวนี้ขึ้นมา
เออ
อืม
ก็เรียกง่ายๆว่าในเมื่ออเมริกามันเข้าถึงเครื่องทุกคนได้เข้าไปสอดส่องได้ไอ้นี่แหละมัน
ครับ
ก็เข้าได้เหมือนกัน
ก็เอาไอ้เข้าไปสอดส่องทุกคนได้ แล้วก็เอาไป
แต่ว่าเอาไปอย่างที่อิงพูดอ่ะก็คือไปล็อกกุญแจหน้าบ้านเขา
ยัดเยียด
เอ้าแล้วทำไมมันของอเมริกาแล้วทำไมไทยถึงโดน
ก็มันไม่ได้เกี่ยวอเมริกาคือมันโปรโตคอลเข้าได้หมด
ไม่คนเขียนเนี่ยคือสมมติ โปรโตคอลนี้เป็นโปรโตคอลมาตรฐานก็คือ SMB SMB
ของ Windows
คือเข้าได้ทุกโลกเลยเหรอ
คือ เข้าได้ทั้งหมด
ก็คอมใครที่ไม่มีโปรโตคอลนี้ก็เข้าได้หมดไม่เกี่ยวว่าประเทศไหน
ใช่
ก็คือโดนหมด
อ๋อ
ต้องบอกกันว่าตัวนี้มันเข้ามาจากโปรโตคอล SMB นะ
อ่า
อืม
SMB เนี่ยก็คือเป็นโปรโตคอลหนึ่งที่เอาไว้สำหรับแชร์ไฟล์บน Windows กันอยู่แล้วสำหรับคนที่อยู่องค์กรน่าจะรู้กันดีเวลาเราโยนถ่ายข้อมูลกันเนี่ยก็จะ
อืม backslash
backslash backslash นะครับแล้วตามด้วยชื่อเครื่องหรือ
อืม
IP นะครับแล้วก็จะไปมีโฟลเดอร์ขึ้นมาในการโยนถ่ายข้อมูลกัน
อืม
อ่า
เขาจะเอาโปรโตคอลตัวนี้เป็นการแพร่พันธุ์
อืม
อืม
แล้วก็ทำให้เครื่องอื่นติด
ก็คืออยู่เฉยๆก็โดนอะเรียกง่ายๆนะถ้าคุณเปิดโปรโตคอลนี้อยู่คุณมีโอกาสโดนอะ
ใช่ ใช่
ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะฮะ
และโปรโตคอลนี้คือเป็นโปรโตคอลมาตรฐานที่คุณลง Windows เสร็จปั๊บมันก็จะเรียกใช้งานอยู่แล้ว
เปิดอยู่แล้ว มันเป็นโปรโตคอล basic ที่สุด
แล้วปิดได้ไหมต้องสอนนะ
ปิดได้
ปิดได้ครับ
แต่ว่าคือเราก็โยนไฟล์กันลำบากหน่อยต้องมาใช้
ใช่
FTP แทนซึ่ง SMB นี่มันใช้งานง่ายกว่า
อ่า
อ่า
พูดตรงๆเลยนะฮะ
อ่า
ทุกเครื่องเปิดเป็น default มาหมดเลย
ครับ
อ๋อ
อืม
โดนแน่ๆอยู่เฉยๆเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าคุณอยู่ในบ้านคนเดียวมีคอมเครื่องเดียวคุณโดนเครื่องเดียว แต่ว่าถ้าคุณเข้ามาในบ้านแล้วในบ้านมีวงแลนและเครื่องทุกเครื่องมันเปิด
ใช่
SMB ซึ่งในกรณีมันก็เปิด
บ้านผมไม่มีวงแลนไหม
มีทุกบ้านครับถ้าคุณมีเราเตอร์มี
มีครับ
Wi-Fi ก็มีวงแลนแล้วครับ
ปิดยังไงอ่ะ
ก็อย่าไป
ปิดเราเตอร์เลย
ปิดเราเตอร์
จบเลย
จบจบ
จบเลยไม่ต้องโดน
อืม
เออดีไม่ต้องเล่นแม่งละ
ก็อย่างนี้นะถ้าคุณมีหลายๆเครื่องและทุกเครื่องเปิด
อืม
SMB ก็เข้ามาเครื่องแรกที่เหลือก็ไปด้วยไปหมดเลยทั้งวงแลนเลย
ใช่
เขาเรียกว่าไปกันทั้งหมู่บ้าน
อืมไปกันคณะ
ก็คือ ไอ้พวก Wi-Fi สาธารณะแล้วเปิดแชร์เนี่ยโดนกันหมดอ่ะ
ได้
โอ้โหมันเลย
โดนอาจจะโดนทั้งมหาลัยโดนทั้งออฟฟิศเลยก็
สนุกสนานอะ
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นในมือถือไม่มีใช่ไหม
ว่าได้
ในมือถือไม่มีครับแต่ว่าตัวที่
มันมีอย่างอื่นแทนนะฮะไม่ใช่อันนี้ฮะ
leak ออกมาของ NSA เนี่ยก็มีจะเจาะ Android มีอะไรหมด
มันมีอย่างอื่นแทนนะไม่ใช่อันนี้ครับ
ดีมาก เอาง่ายๆเราคงต้องเลิกใช้กันให้หมด
อืม
ไม่ใช้นกพิราบเหอะ
<laughs>
เออ
พิราบสื่อสาร
โดนดักนกพิราบอีก
นี่เออชื่อ
เออเวลานกพิราบอยู่ไหม
แน่นอนอะ แม่ง exploit นกพิราบกูอีก
วางยานกพิราบแล้ว
<laughs> ใช่
โอเคมีวิธีป้องกันวิธีแก้ไขไหม
วิธีป้องกันวิธีแก้ไขนะครับง่ายๆเลยอย่างแรกก็คือให้คุณอัปเดต
เออ
patch ของ Windows ตั้งแต่เดือนมีนาใช่ไหม
อัปเดต patch นี่คือ
ก็เรียกง่ายๆเปิด
Windows
Security Patch อ่ะ
Windows Update อะ
เปิด Windows Update
เปิด Windows Update ถ้าคุณอัปเดตตลอดสม่ำเสมอตั้งแต่ หลัง
Windows Defender ช่วยได้ไหม
ก็ได้ครับ
ช่วยได้ครับ
ช่วยได้ระดับหนึ่งเลย
เออโชคดีผมอัพแล้ว
อืม
ก็ Windows Defender ก็เป็นเหมือนแอนตี้ไวรัสเดิมๆของตัว Windows นั่นแหละ
ครับ
ก็อย่างที่พี่ตั้มบอกเมื่อกี้ exploit มันหลุดมาประมาณเดือน2ใช่ไหมซึ่งไอ้
ครับ
Microsoft เนี่ยเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
อืม
เออ
หลังเดือน3ขึ้นมาเขาก็อัปเดตละคือถ้าใครเปิด Windows Update สม่ำเสมอก็โอกาสรอดมากกว่าเยอะเลย
ครับ
โอเคโชคดีไป
อย่างแรกอันนี้อย่างแรกนะฮะ
คุณเปิดปะ
เปิด
เปิดได้ไงพี่ไม่เปิดคราวที่แล้วพี่ยังบอกไม่เปิด
เปิดอะไรวะ
นั่นไง
อืม
เปิดอะไรวะยังไม่รู้เลยอ่ะ
Windows Defender อ๋อเปิดอัปเดตใช่ไหมเปิดมันอัปเดตตลอดแก้ไม่เป็นเอาออกไม่ได้
เปิดอัปเดต
อ๋อ
<laughs> ก็ยอมไป
ก็อันนี้นะครับคุณ ไม่ใช่แค่ Windows ที่เป็น Windows 10 นะครับแต่ว่า Windows ก่อนหน้า
เออ
Microsoft เขารับผิดชอบหมดนะครับเขารับผิดชอบไปตั้งแต่
ครับ
Windows XP Windows
อืม
อ้าวเขาบอก XP เขาจะเลิกอะไรปฏิบัติการแต่
Vista ใช่ครับเขาเลิก
แต่พอมา
เขาว่า
support ไปตั้งแต่ปี
โดนเงี้ย
2014 แล้ว
แต่ว่าพอมีอย่างนี้มา
อืม
เขาก็ยังมีจรรยาบรรณอยู่
เฮ้ย เขาเป็นตาลิบันเหรอ
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่
ตุ้มอ่ะ
เอ๊ะมันใกล้กันนะ
<laughs> อ๋อไม่ใช่เหรออ๋อโอเคโอเค
อืม
นั่นแหละเขาก็ยังมาอัปเดตให้คนย้อนหลังอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
XP Vista Windows 7 Windows 8 หรือว่า Windows 2003 อะไรพวกเนี้ย
98 มีไหม98
ครับ
โอ้ย98 มันไม่ต้องต่อเน็ตแล้วอ่ะนะมันมี
อ๋อเหรอ
SMB เปล่าวะยังไม่รู้เลยอ่ะ
มี
มีเหรอ
เออ95อย่างเงี้ย
แต่มันคงไม่มีใครสนใจแล้วแหละ
นี่ใช้95อยู่พิมพ์ดีดแน่นอนโอ้
ไม่ผมใช้ Windows 3.1 อยู่
ผมทรงนี้อ่ะต้อง
3.11
3.11
ไปเลยเป็นดอท
อันนั้นไม่โดนแน่นอน
อืม
ก็อันนี้เรื่องแรกนะครับก็คือคุณเปิด Security Patch
มีเกะ กันใหญ่ละ
โอ้ยยังอื่นแทงกัน
ให้มันอัพไปเรื่อยๆก็
อ่า
อืม
ป้องกันระดับหนึ่งแล้ว
นี่คือการแก้ไขไอ้การป้องกัน
ก็คือ Microsoft เขารู้ว่าเขามีช่องโหว่เขาก็อุดช่องโหว่ของเขาไว้แล้ว
อืม
หมด
แล้ว
นะครับ
ไว้
ทำไงครับผมใช้ Windows เถื่อนใช้เปิด Windows Update ไม่ได้
อัพได้ครับตัว
Windows เถื่อนก็
Windows 10 อัพได้ครับ
Windows 7ครับผมใช้ Windows 7
อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้เรื่องของคุณแล้วล่ะ
<laughs> จริงๆมันวันนั้นที่ผมคือผมเข้าไปดูคร่าวๆรู้สึกว่าจะมีไฟล์ให้โหลดเลยนะเป็น security patch
ใช่ใช่
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะวันนั้นผมดูผ่านๆนะเดี๋ยวเปิดในมือถือดู
ใช่มันคือต่อให้คุณไม่มีเน็ตหรือว่าไม่เปิด Windows Update คุณก็สามารถเอา patch อันนี้อัพได้เลย
ใช่ security patch
อ๋อ
มันเป็นไฟล์เข้ามาเลยนะครับ
อืม
โอเคนี่คือวิธีป้องกัน
แต่คือยังไง
ใช่
เขาช่วยคุณขนาดนี้คุณก็ช่วยอุดหนุนของแท้เขาเถอะจริงๆนะ
เออเขาแบบ
เขาก็มีความรับผิดชอบอ่ะ
เขา
อืม
เขายังช่วยคุณนะคุณไม่ใช้จ่ายตังค์เขาเหรอ
แล้วคุณเป็น
ใช่
Windows แท้อยู่ป่ะเนี่ย
Windows แท้ครับ
แท้
ก็มันติดเครื่องมา
โอเคโอเค
แล้วผมจะกลายเป็น Linux แท้เลยตอนเนี้ย
บางคนหนีไปใช้ Linux เลยนะ
ผมจะใช้ Linux แล้วเบื่อ
มันเป็นคนละวิ
คือตัวที่ผมได้มาตอนเดือน2กว่านะคือโอ้โหประเทศไทยใครก็ได้ผมเข้าได้หมดอ่ะ
ที่แจกกันมาฮะ
เฮ้ยสุดยอดเลยอ่ะ
อืมผมได้มาอืม
เออมาแบ่งบ้างอ่ะ
ตอนนี้ไม่ได้แล้วมันอุดหมดแล้ว
เออ
เออคนก็เริ่มปิดกันหมดแล้วแหละ
โอเควันนี้ก็ได้รู้แล้ว
อืม
เอ้ยเดี๋ยวยังไม่หมดดิ
ล่ะ
ยังเออ
ยังไม่หมดอีก
นี่มันแค่วิธี basic
รีบไปตลอด อืม
มันมีวิธีการทำอะไรนะไฟล์ Recovery คือ
สมมุติว่าคนที่โดนไปแล้วนะฮะจะทำยังไงได้บ้างถ้า
อ๋อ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 
ไม่ดิต้องทำตอนยังไม่โดนดิพี่อันเนี้ยไฟล์
เราไม่อยากจ่ายตังค์
Recovery เก็บไว้ก่อนดิ
ก็เก็บ backup ดิ
เหมือน backup backup
backup
คือการ
backup
ไว้ก่อน
backup นะฮะสมมติว่าคนที่กลัวโดนนะครับก็ backup ข้อมูลทั้งหมดในเครื่องของเรานะครับอาจจะใช้ซอฟต์แวร์ backup มันก็มีหลายยี่ห้อลองหาดู
ตอนนี้ไป backup เลยนะครับ ดูเสร็จ backup ก่อนเลย
backup ก่อนเผื่อเราโดน
ต่อให้อัปเดตแล้วก็ไม่รู้มันอาจจะมีรูอื่นอีกหรือเปล่าเรายังไม่รู้ไง backup ไว้ก่อน
จริงๆมันมีรูอื่นอีกนะมันเข้ามาตัวที่ผมได้มานะครับ3389ก็รั่วด้วยนะครับ 3389ก็เป็น
มีอีกแหละ ตอนนี้เขาถึงบอกให้ปิดพอร์ตพวกนั้นให้หมดเลย
RDP ใช่อืม
แต่ก็เดี๋ยวก็มีอีกเชื่อดิ
อืม
เดี๋ยวมันก็พัฒนา
เดี๋ยวมีอีก เพราะฉะนั้นคุณ backup ไว้เถอะ
เพราะตอนนี้มันเข้าคุณได้ทุกเครื่องอยู่แล้วอ่ะ
ครับ
เข้าได้อยู่แล้วนะครับก็มันไม่ใช่เรื่องที่มันยากอะไรเลยนะครับพวกนี้
อ่า คือ backup ไว้ก่อนปลอดภัยนะสมมุติว่าคุณโดน
ใช่
format ทิ้งเลย
ก็ไม่เป็นไรก็เอาไฟล์เก่ามาใช้แค่
ไม่ซีเรียสใช่
ใช่
นั้นเองนะฮะ
ไม่ต้องซีเรียสเลย
เออเดี๋ยวผม backup กลับไป backup
เออ
แล้วก็ทำไฟล์ recovery
ถูกส่วนคนที่โดนไปแล้วก็มันก็มีพอมีวิธีแก้นะก็คือตัวเนี้ยการทำงานของ
อย่างแรกจ่ายตังค์ครับ แต่อย่าไปให้มันเลย
<laughs> เอออย่างแรกจ่ายตังค์
สั้น
เออมันก็เหมือนการอุดหนุนโจรอ่ะใช่ป่ะ
ๆใช่
มันก็มีกำลังใจทำงานต่ออีกอ่ะ
อืม
ก็ถ้าโดนไปแล้วทำไงนะอย่างที่สองก็คืออย่างแรกก็คือจ่ายตังค์นะอย่างที่สองก็คือว่าลองหาซอฟต์แว
ร้องไห้
ร์ที่เป็นการกู้ข้อมูล
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าการทำงานของไอ้ตัวเนี้ยไอ้ WannaCrypt เนี่ยคือเขาจะเข้ารหัสไฟล์ของเรา
ไม่ใช่หมายความว่าไฟล์คุณหายนะมันแค่ล็อกประตูบ้านแต่ของในบ้านคุณยังอยู่
คือมันต้องบอกว่า original file มันเข้ารหัสออกมาเป็นไฟล์นี้ แล้วมันก็ลบอันนี้ทิ้ง
อืม
แต่พอมันลบอันนี้ทิ้งเนี่ยมันอาจจะอยู่ในฮาร์ดดิสก์คุณก็ได้
อ๋อ
ซึ่งฮาร์ดดิสก์คุณก็อย่างที่รู้
กู้ขึ้นมา
อาจจะกู้ได้
กันอยู่แล้วการกู้ข้อมูล
โอ้ยเรื่องกู้นี่บอกคุณตั้มเลย
การกู้ข้อมูลก็มีอยู่แล้วแบบ backup แบบ คือมันไม่มีทางหมุนทับหมดแล้วอ่ะ
ครับ
คุณก็ไปเอาดึง partition เก่า recovery กลับขึ้นมา recovery partition เก่าที่มันยังไม่โดนกลับขึ้นมาแค่นั้นเอง
ใช่ อาจจะได้ไม่หมดแต่อาจจะได้บางส่วน
แต่ก็ยัง
คือเท่าที่ผมลองกู้มาส่วนใหญ่มันก็ได้เกือบหมดเลยแหละ
ต้องมี 80-90% อ่ะ
อ่า
เอางี้ดีกว่านะครับถ้าคุณไม่ได้ทิ้งระยะเวลาข้ามไปเป็นปีอะไรอย่างงี้ก็ได้หมดแหละเพราะฉะนั้นก็ทำอันนี้
ครับ ครับ
recovery เอานะครับ
นี่ก็ต้องขึ้นมา
อืม
ก็สรุปง่ายๆ
ก็ไม่ต้องเสียตังค์แต่จะได้ไม่ครบ 100%
อาจจะได้ไม่ครบใช่
แต่ส่วนใหญ่นะค่อนข้างจะครบอย่าไปให้เขาเลย
แต่เรื่องกู้เนี่ยถ้าใครโดนมาบอกคุณตั้มคุณตั้มนี่นักกู้เลย
อืม
ไม่ยากเลยครับ East US Recovery อะไรอย่างเงี้ยหาไว้เลยนะฮะ
เออใช่
ใครก็ทำได้
เพราะผมอ่านดูในต่างประเทศเมื่อกี้ที่เราอ่านกันก็คือเขายังกู้กันอยู่นะฮะบางคนก็กู้ได้
อืม โอเค
สรุปง่ายๆนะครับอย่างแรกคุณอัปเดต
อืม ครับ
เป็น security patch
อัพ อัพป้องกันก่อนดีกว่าอย่าไปแก้ด้วยปลายเหตุต้องตรงปลายเหตุเลยใช่ไหม
ยกเว้นคุณไม่ต่อเน็ตเลยคุณไม่ต้องอัปเดตก็ได้
แล้วก็อย่างสองก็
เออดีเหมือนผมอะที่มันบอกให้ผมปิดเราเตอร์ไง
backup นะจริงๆอ่ะทุกคนนะที่ก็ควรจะ backup ข้อมูลไว้ตลอดเวลาอยู่แล้ว
ยกเว้นว่าคุณไม่มีไฟล์อะไรน่าสนใจคุณใช้ไฟล์ลงคลาวด์แบบ Google Drive หมดแล้วมันก็ไม่โดนหรอกไม่ต้องกลัวนะฮะแต่
อืม
เออ
ถ้าคุณมีอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงก็ไม่อยากให้มันหายจริงๆก็ต้อง backup ไว้แหละ
อืม
ครับอะไรที่มันสำคัญสำคัญอ่ะ
ต่อให้คุณ ไม่มีเรื่อง ransomware คุณก็ควรจะ backup อยู่ดีเพราะว่าไหนคุณดีคืนดีฮาร์ดดิสก์คุณพังขึ้นมา
อืม
ใช่
อืม
สำคัญ
เออผมนะ
แต่ของอิงก็ไม่มีอะไรสำคัญมีแต่แค่หนัง
backup
หนัง
ก็
กับ
หนังม่วงชมพู
ไว้
คลิปของตัวเอง
มี
อาจจะสำคัญสำหรับอิงนะ
เฮ้ยแต่ผม
มันมีคุณค่าทางจิตใจนะ
เออคุณอะไรจิตใจอย่าง
เวลาเราไปมีอะไรกับกระเท
redundant ไว้หมดอะ
เออ
ยคนไหนคนไหนอ่ะอ๋อไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย เรา redundant ไว้หมดฮาร์ดดิสก์ในคอมแล้วก็ไว้ใน NAS อีกแล้วก็มี external อีกไม่ต้อง
เออ
นี่ดิมันต้องมีอะไรสำคัญแน่ๆเลย
กลัวหรอก
มันต้องมี
เนี่ย
สำคัญนี่ฮะของพวกนี้บางที
มันต้องมีอะไรที่มันเป็นสังคังแน่ๆเลย
อ่ะ คลิปสมัยที่พี่ถ่ายโนเกีย 6600 อ่ะ หาได้อีกไหม
3GB อ่ะ
ไม่มีแล้ว
หาไม่ได้แล้ว
เออ
โอ้โหนี่ถนัดเลยอย่าให้เหลา
3GB อ่ะ
ก็ใช่ไงก็ถึงบอกต้องเก็บไงพวกเนี้ย
คลิปมือถือเนี่ยไม่ค่อยชัดอ่ะ
ผมไม่สนใจนะ
มีไปแปลงให้มันชัดขึ้นด้วย
งานบริษัท ransomware เอาไปเหอะไม่จ่ายมึงหรอกแต่ถ้ามาโดนคลิปโป้ผมเนี่ยผมต้องจ่ายวะ
เอางั้นเลยเหรอ
เอาต้องจ่ายวะทำไงอ่ะ
ถ้างานออฟฟิศโดน
ไม่รู้เกี่ยว
แต่ถ้างานคลิปตัวเองโดน
เฮ้ยว่าไปเหอะ
ตายแล้ว
ไปดีกว่าโอเควันนี้ก็เราก็ได้รู้แล้วว่าไอตัว ransomware ตัวเนี้ย
อืม
มันเป็นยังไง
ครับ
โดนแล้วจะเป็นยังไงแก้ไขยังไง
ก็ลอง โดนดูนะครับเดี๋ยวจะเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิต
เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่ง
ถ้าใครอยากมีประสบการณ์ตรงก็ลองดู
ลองโดนดู
อ่า
ลองโดนดู
ก็จริงๆมันน่าสนุกนะคือคุณอาจจะหา Windows เครื่องหนึ่งเออ
มีอะไรตื่นเต้น เอ้ย
แล้วลง Windows เล่นแล้วก็ไปเสียบเครื่องนู้นเครื่องนี้เออ
บางทีมันใหญ่จำเจงอะทุกวันชีวิตอยู่ชีวิตเราที่มัน
อยากโดนอะไรบ้าง
ไป
ใช้อยู่อ่ะ
แกล้งเพื่อนในวงแลนกันนะ
ใช่
ไปปล่อยที่โรงเรียนเลย
เออไปปล่อยที่โรงเรียน
ร้อง
ดี
<laughs> ร้องลั่นเลยมหาลัยอย่างเงี้ย
โอ้โคตรเร็วนะมีคนอย่างอุ้ยเนี่ยคือเครื่องเรา
โอ้ยแต่
มหาลัยคิดดูดิ
ติดแล้วไม่ยอมยกโน้ตบุ๊กไปเลย
มหาลัยส่วนใหญ่มี Wi-Fi ฟรีเว้ย
ใช่แต่คือ
ยกโน้ตบุ๊กไปเลย
คงจ่ายซะ
มหาลัยระบบป้องกันเขาดีอยู่แล้วไม่เข้าระบบหลักหรอกแต่ระบบเพื่อนคุณนี่แหละ
อืม อุ้ย
อุ้ย
อย่าล้มสิแหม
นี่ไงโดนแล้วไป
สำหรับวันนี้ฮะเราก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีครับที่ทำให้เรามีรายการในวันนี้เจ้าแรกครับ G-View ครับ
Advice ครับ
แอสล็อกครับ
King IT Network ครับ
Magnus ฮะ
แม่งเอาเปรียบคนอื่นอีกแล้ว
และ WannaCrypt สปอนเซอร์วันนี้
ที่ทำให้เรามีเรื่องพูดในวันนี้
นะ
ใช่โอเคแล้ว
ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ
นะครับก็อย่าลืมว่าส่วนแบ่ง300เหรียญ
ก็ให้ผมสัก 150แล้วกันนะ
มาตกเรา 20% นะฮะ
คนละ30พอแล้วโอเคสำหรับวันนี้เรา3คนต้องขอตัวลากันไปก่อน
ครับ
พบกันใหม่กับ EP หน้า
นะกับ EP หน้า
กับ EP หน้า
กับ OverclockZone
สาระไอที
อัปเดตที่นี่
ทุกวัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ